ทิมพิธาโสดสุดฮอตจนภรรยาเก่า กักหรือเปล่า เอ็มตัวแทนหมู่บ้านนะ เอาเรื่องนี้มาพูดกันในหมู่บ้านเราสักหน่อยละกัน แต่ไม่ได้พูดถึงการเมืองนะ พูดถึงคุณทิมอย่างเดียวเลย เออ มันก็เป็นสีสัน เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นกระแสเลือกตั้งการเมือง แล้วก็คุณทิมตอนเนี้ยก็เป็นกระแสในโซเชียลที่แบบโด่งดังมาก เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่หล่อในพรรคเนี่ยคนหล่อเพียบเลยด้วย แล้วก็ ความรู้ความสามารถเนี่ย very good นะครับ เออ ก็ เรียกว่าเป็น ขวัญใจของคนรุ่นใหม่แล้วกันนะครับ ที่คุณทิมพิธาเนี่ยเป็นนักการเมืองดาวรุ่งที่มีความสามารถแล้วก็หน้าตาหล่อด้วย แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะ เขาก็เคยแต่งงานแล้ว แล้วก็มีลูก น้อยน้อยๆชื่อน้องพี่พิมพ์นะครับ ก็มีลูกกับ คุณต่ายชุติมา ดารานักแสดงนั่นเองนะ ใครเคยดูต้องเคยแหละ เออ ก็เขาก็บอกว่า เขาเลิกกันไปนานแล้วเขาโสดนานมากแล้ว เขาไปออกรายการถ้าหนูรับพี่จะรักไหม เออ ก็รายการของสามสาวนะครับ ก็ ได้สัมภาษณ์คุณทิมว่าสเปคสาวเป็นยังไง เขาบอกว่าเขาโสดมานานมากแล้วจนลืมสเปคไปแล้ว เออ ตอนเนี้ยสเปคก็คือ รับเรื่องเวลาการทำงานของเขาได้ เออ บางทีอะถ้าชีวิตมันต่างกันมากเกินไปอย่าง ขอขอแรมหน่อยนะ อย่างที่เขาอาจจะต้องเลิกกับต่ายเนี่ย ก็อาจจะเป็นชีวิตที่ต่างกันไป ชีวิตของคนวงการบันเทิง อาจจะมีสีสันเยอะกว่า แล้วก็คุณทิมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบ วิชาการเยอะหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนโรแมนติกนะ แต่ผมก็ดูออกนะว่าเขาเขาเป็นคนโรแมนติกอย่างเงี้ย อย่างผมเป็นคนแบบเฮฮานะ แต่เวลาโรแมนติกผมก็สุดเหมือนกันนะครับ นี่คุณทิมผมไม่ยอมคุณนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ สเปคเขาก็ ไม่ได้มีที่ตั้งอะไรครับ แค่เข้าใจกัน ผมว่าคนที่มีวุฒิภาวะขนาดเนี้ย เออ เข้าใจเรื่องเวลากัน เวลา เว้นพื้นที่ส่วนตัวให้กัน แล้วเวลาอยู่ร่วมกันก็ทำกันให้ดี แล้วก็ที่สำคัญคือต้องลูกเขาต้องโอเคอะ ลูกเขาน้องพี่พิมพ์ต้องโอเค เออ แล้วก็รับลูกเขาได้อะไรแบบเนี้ย เออ ซึ่งมันก็หายากนะคุณพิมพ์ หายากผมเชื่อผมดิ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคือคุณต่ายเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ไง พอแบบมีกระแสดังๆมาตรงนี้ก็มาโพสต์รูป รูปที่คุณทิมพิธาเนี่ยเขาเคย เอ่อ เอารูปคุณต่ายใส่ชุดแต่งงานนะเอามาโพสต์ แล้วก็ ก็คุณต่ายออกมาโพสต์ไง แล้วก็ ในโซเชียลเขาก็ไปแซะไปแซวหน่อยว่ากักหรือเปล่า ห่วงหรือเปล่า หรือว่าตามง้อพ่อหรือเปล่า เออ อยากเป็นคุณนายนายกหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย เออ แต่ก็หลายคนก็พูดว่า แม่แตกแถวไปแล้วอ่ะ แม่ต้องเข้าแถวใหม่นะ คนเลงเยอะอยู่แล้วนะ <laughs> ก็ขำขันไปนะครับ ก็เป็นสีสันในการเมืองดีนะ มันไม่เหมือนการเมืองแบบรูปใหม่ รูปแบบสมัยก่อนเนาะ ที่แบบโอ้โห ต้องดูซีเรียสเคร่งเครียด สมัยใหม่ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะ มันก็เป็นอะไรที่รีแลกซ์มากขึ้น ผมว่ามันก็ดีนะ เออ แล้วก็ส่วนเรื่องการเมืองเนี่ย ใครที่คิดเห็นเป็นยังไง ก็ ก็ใครชอบพรรคไหนก็ชอบนะ อย่าไป อย่าไปบัฟไปด่ากัน หน้าที่ดีเบตไปสวนกันให้เป็นหน้าที่ของ ของนักการเมืองเขาเออเราเป็นประชาชนไม่ใช่ เอ่อชอบคนละพรรคแล้วก็ต้องไปตบตีไปด่ากันให้มีปัญหากันขึ้นลงขึ้นศาลกันไม่ต้อง เออชอบอันไหนก็ ก็ชอบของเราถ้าถ้ามึงไม่ชอบก็เลื่อนผ่านทุกอย่างนั่นแหละไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างเดียวอย่างนักแสดงคนไหนหรือว่าช่องไหนช่องผมสมมติว่าเอ็มตัวแทนหมู่บ้านพูดแบบไม่เข้าหูใคร ก็ไม่ต้องด่าผมก็ได้ก็เลื่อนผ่านไปอะไรแบบนี้ โลกเราประเทศเรามันจะได้ปัญหาน้อยลงเพราะว่าทุกอย่างจริงๆแล้ว ปัญหามันก็เยอะมากคนส่วนใหญ่ปัญหาเกิดจากอะไร คิดไม่เหมือนกัน แต่พอคิดไม่เหมือนกูเนี่ยมึงต้องผิดไอ้เหี้ยไม่ใช่และที่มึงอะคิดไม่เหมือนกูทำไมมึงไม่เห็นผิดอะ เฮ้ยสัส <laughs> เพราะฉะนั้นอย่ายึดตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกบางคนนะไอ้ที่คนที่มันยึดตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกอ่ะมันเก่งแต่กับคนที่รู้ว่ายอมมันนั่นแหละแต่กับคนอื่นอ่ะโอ้โหดีได้ยอมเขาทุกอย่าง คือไอ้คนพวกนั้นนะทำแบบนั้นน่ะโหเชิดชูสรรเสริญแต่คนที่คนข้างๆมันหรือว่าคนที่ยอมมันอย่างเงี้ย ทำเหมือนกันเลย ดีกว่าด้วยไอ้เหี้ยไปด่าเขาไปไปว่าเขาไปเหยียดหยามไปดูถูกเขา เอ้ยมึงประสาทแดกพวกเหี้ยเนี่ยเออ ก็ก็มาลุ้นกันนะว่าใครจะเป็นนายกใน คนถัดไปใช่ไหมก็ใครชอบใครก็สนับสนุนไปนะครับแล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะแล้วก็ขอประเทศไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้าแล้วก็ ช่วยกันไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านช่วยกันดูแลประเทศดูแลทุกอย่างให้พัฒนาขึ้นนะครับกดไลค์กด follow ให้กำลังใจทุกช่องทางให้ด้วยนะครับ เอ็มตัวแทนหมู่บ้าน